พลาดอีกแล้วนะฮะพลาดอีกแล้ว
แอล เหมือนลมพัดเลย
ลมพัด
ขออภัยด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้มีหนังของคุณตั้มพัฒนะธีรวงศ์ฉายอยู่
โอ้
นะครับ
หนังเรื่องอะไรครับ
ฉันอยู่นี่เธออยู่ไกล
ฉันอยู่นี่เธออยู่ไกล
เหงามาเลย
มันเป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องของ
เป็นเรื่องราวของคนพิการสองคนที่เขียนจดหมายหากันครับ
โอ้ เหงาอีกแล้ว
ครับผม
น่าสงสารมาก
ครับ
ฮะ มันน่าสงสารตรงไหนรู้ไหมครับ
ตรงไหนครับ
คนหนึ่งแขนขาดครับ
แล้วเขียนอักษรเปรี้ยวมา
เชื่อด้วยเหรอครับคิดว่าคนอย่างผมจะพูดอะไรจริงเหรอฮะ
ได้ยินเสียงหัวเราะของทุกคนผมก็ดีใจครับที่เตรียมมาอยู่ตั้งนาน
ชื่อวงม็อบไว้ผมยังบอกเป็นเยอรมันเลยฮะ เป็นสกอตแลนด์นะครับ
บอกว่าเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะได้พบกับวงดนตรีอะไร
วันนี้เดี่ยว
อ๋อเดี่ยวไมโครโฟน
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ฮะเป็นเดี่ยวผมพูดว่าอะไรเดี๋ยวเป็นศิลปินเดี่ยว
AF
AF อีกแล้ว
AF
เราวันนี้เราวัน
วันนี้เราเจอ AF มาสองท่านแล้ว
สองท่านแล้วคือ
พัชชากับมิวสิก
มิวสิกประชา
มิวสิกกับพัชชา
พูดสลับกันทำไมไม่รู้นะครับ แล้วคนต่อไปที่เราจะได้พบกันคือ
คุณต้น AF4 นะครับ
โอ้โห ต้องตบมือครับเพราะยังไม่มานะฮะ
อัลบั้มผู้ร้ายโอปลอมด้วย ผู้ร้ายตัวปลอม
มาแล้วนี่หว่า
ใครบอกยังไม่มาโอเคนะครับไหนคุณต้นมาแล้ว
ยังไม่มา ยังไม่มา ปิดไว้ก่อนนะปิดไว้ก่อน เดี๋ยวคนรู้เดี๋ยวคนรู้
เดี๋ยวเปิด
นะฮะ
กลาง
เดี๋ยวยืนบังให้ไม่มียังไม่มานะยังไม่มา
คุณต้นยังไม่มานะครับ
นะฮะโอเค
โอเค
ระหว่างนี้เราก็พูดรอคุณต้นมาไปก่อนดีกว่า
ครับด้านนอกก็มีบริจาคน้ำท่วมนะครับตรงนู้นมีบริจาคเบียร์ไทเกอร์นะครับ
บริจาคนะฮะ เราไปบริจาคเขา
ใช่ครับก็ได้รับความเมาไป
ครับ
แล้วก็มีแห้ง
มีแฮงไม่มีแฮง
ใช่ครับมีคอลลาเจนด้วยรสนี้สุดยอดมาก
ฮะ แฮงรสคอลลาเจนเนี่ยเหรอ
แห้งใส่คอลลาเจน
แล้วมันจะ
กินแล้วเมาแบบสวยๆเมาแบบโดนจีบง่าย
อ๋อหน้าเด้งเมาหน้าเด้ง อ๋อ แล้วมีอะไรอีกครับข้างในดีกว่าข้างในเนี่ย
ข้างในมีหนังสือครับ
มีหนังสือ นี่นะฮะนั่งกันอยู่นี่ผมไม่เห็นมีใครถือหนังสือเลยสักคนนะครับ
เก็บไว้ในกระเป๋า
อ๋อ เขามีกระเป๋ากันนะ ขอโทษทีขอโทษจริงครับ ดูถูก
ต้นมาแล้วพี่
ต้นมาแล้วเหรอเฮ้ย จริงเหรอ
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้านเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
ขอเสียงปรบมือให้กับต้น AFC หน่อยครับ กองยังไม่มาเลยตายกองยังไม่มา
ก็ขอโทษ
มาแล้วเป็นบ้านก่อนเป็นบ้านก่อน แหมเราก็หันมาส่งซิกหันมาส่งซิก
ตกใจหมดเลย เอาละเขาส่งมาอย่าพึ่งไงอย่าพึ่ง
จริงเหรอ
ทีนี้ผมเข้าใจผิดไปแล้วรอบหนึ่งทำให้ทุกคนได้ฟังประวัติผมไปแล้วรอบหนึ่ง
ตอนนี้ตำแห ใจมากนะครับเช้า9
อ่า
โมง
9 โมงเลยเหรอ
โอ้9 โมงใส่หมวกเลย
เหรอ ที่ไหนอะซ้อมที่ไหน
ไม่รู้
มาแต่ร่างวิญญาณยังไม่มา นะฮะ
นะฮะ
เตรียมอยู่
อันนี้ตัวปลอมนะฮะอันนี้ตัวปลอม
ต้นตัวปลอมครับตัวจริงนี่จะหน้าตาใกล้เคียงกับผมมากเลย
อ่าเอา อ๋อ
ไปแค่หรอ
ผมว่าผมก็น่าล่านะเนี่ยผมเล่าเรื่องตัวเองมา คุณบอกว่าคุณเหมือนต้อนนี่โอ้โห
จริงๆผมว่าผมตัวเองกว่านะ นิดนึง นะ หนังสืออยู่กับหนูนะครับขายอยู่ด้านหน้านะครับเรื่องราวของชีวิตสามัญนะครับของคนบ้านะครับ
เอาคุณเขียนเหรออยู่กับกูเนี่ย
เนี่ยคือคนบ้าครับ
โอ้โห จริงนะฮะคุณกตัญญูเนี่ยนะครับเป็นนักเขียนมีฝีมือนะฮะ
เขียนดีมาก
ผม ติดตามอ่านหนังสือได้อ่านคอลัมน์ของเขานะครับใน happening
ไม่มีแล้วครับ
เอาละฮะ
อ่าน
เอาละฮะ
ตอนนี้ไม่มีคอลัมน์อะไรให้ติดตามนะครับ
เอาแล้วที่ผมอ่านนี่ อ๋อของนายอ้านโถ่เอ้ยโอ้
ศิลปะแบบสั้นๆนะครับก็เป็นการขายคอลัมน์ใน
เออ
Happening กันไปเนาะ
ครับผม
วันนี้มีคอลัมน์ของน้องใหม่น้องโกเฮงจระเข้
น้องใหม่ อ๋อ
หลุดมาจากอยุธยา25 ตัว หลุดมาเขียนเรื่องหนัง
โอเฮงจระเข้
โกเฮงจระเข้
จระเข้นี่นามสกุล
จระเข้เป็นนามสกุลไม่ครับเป็นนามปากกาของน้องเขาที่
อ๋อนามปากกา
เขาไม่ได้ใช้ครับ
อ้าวแล้วก็ใช้อะไรฮะโอเฮงเฉยๆแล้วจระเข้มาจากไหนฮะ
ไม่รู้ผม รู้มา
คือคุณอยากพูดเรื่องจระเข้คุณก็พูดอย่างนี้แหละฮะ
ผมพูดอะไรเรื่อยเปื่อย อันมึงกองมา
คนที่นี่เขาไม่ได้อยากจะฟังเรื่องไร้สาระนะฮะ
เดี๋ยวเราคุยเรื่องสาระกันแล้วกัน
คุยเรื่องสาระดีกว่านะครับ
งั้นเดี๋ยว ผมเล่นดนตรีให้พี่ร้องกันดีกว่าเนาะ
ดีดีครับดีครับ
ให้เวลานะ
เอาเลยต้อนเอาเลย เอาเลยต้อนเอาเลย
ไม่ออกนะ
ไม่ออก
แต่พี่เขาไม่อยากให้ผมเล่นนะพี่ร้องหรอก
โอ้โห นะเขาไม่อยากให้เราดังเนี่ยแหละ
ใช่สิ
เนี่ยหล่อสู้เราก็ไม่ได้
ตอนนั้น ช่วงที่มี AF ช่วงแรกผมเคยฟังแล้ว
นะ
แต่นี้ก็รู้สึกว่าเรียน
ก็คิดถูกแล้วนะ
ไปด้วยเนื้อเสียงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบกับรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ย
เออ ครับดูรูปร่างเอาก็แล้วกันนะฮะรูปร่างหน้าตานะ
น่าจะกินขาด
นะ โชคดี
นี่เบรกอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับผมโดนอย่างนี้ตลอดเวลาครับนะพูดเรื่องไร้สาระเพราะฉะนั้นเรามาพูดเรื่องมีสาระกันดีกว่านะครับ
มีสาระมาก
อย่างเช่นเรื่องของประวัติศาสตร์ศิลปะนะฮะ
ประวัติศาสตร์ศิลปะนะครับเริ่มต้น Enlightenment นะครับเริ่มต้นที่ใครครับ
แปลว่าอะไรฮะอะไร
แสงสว่างครับยุคแห่งแสงสว่างแห่งปัญญา
ครับครับเดี๋ยวผมขอกลับไปเปิดตำราก่อนแล้วกันฮะ
ยุคนั้นนี่มีโซเครติส
โซเครติสครับครับ ครับอีกคนกู
อ๋อ บอกว่าเรื่องสาระคือบริจาคน้ำท่วมครับ
ทำไมเราไม่พูดเรื่องนี้ล่ะ
ที่บ้านผมก็ใกล้ท่วมแล้วนะบริจาคที่ผมได้เลยนะครับ
ฮะ
มาส่งกัน
จริงเหรอ
คนได้เลย
ไม่ทางต่างจังหวัดเขาน้ำท่วมมาก่อนคุณเพราะฉะนั้นเขาเดือดร้อนกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ บริจาคให้ทางต่างจังหวัดก่อน
ใช่มานั่งยิ้มกันอย่างมีความสุขเลยตอนนี้แม่ผมขนของอยู่ที่บ้าน
นะ อ๋อเหรอ
เขารับลูกจาน้ำจะมาแล้ว
ไหนบอกฝนตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยฮะ
ขนไม่หมดเหลือตู้เย็นไว้ให้แม่เหลือตู้เย็นเหลือตู้เหลือเตียง
อ๋อ
เป็นพวกหนังสือแล้วก็ชั้นแล้วก็แจกัน
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นของรักของผม
ครับครับตู้เย็นนี่แม่รักเท่าไหร่เตียงเติงแม่รักเท่าไหร่
ตู้เย็นแม่รัก ดี
ขาดไปไม่ตายหรอก
หลังย่อ
หลังยอกแม่หรือคุณ
แม่ อากูด้วยอากู
อากูด้วยเหรอ
เบาหวานขึ้นผมเบาหวานขึ้น
อ๋อ แล้วทำมาเป็นอยู่กับกู
อยู่กับกูครับเป็น
แต่น้ำท่วมหนีก่อนเลยใช่ไหมฮะ
นิยายระดับชาติ
อยู่กับกูแต่น้ำท่วมหนีก่อนเลยใช่ไหมฮะ
หนีก่อนเลยโอ้โหไม่เหลืออะไรไว้เลย
เออ
แหมยืนนานก็เขินนะพูดอะไรไม่มีสาระเลย
โอ้แต่กี้คุณปล่อยผมอยู่คนเดียวผมเขินกว่านี้อีกนะผมเขินจนผมต้องเล่าเรื่องตัวเองอ่ะคิดดูแล้วกัน
เล่าเรื่องอะไร
ก็คงต้องฟังกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
แต่เล่าความรักครั้งแรกของพี่ให้ผมฟังนิดนึง
เฮ้ยเอางั้นนี้เลยเหรอมันละลาบละล้วงไปนิดนึง
ครั้งแรกนี่พี่ได้กับกระเทยใช่ไหม
<laughs> ว่า รักครั้งแรกก็ต้องรักแม่เลยครับ
โอ้
นะฮะแม่คุณเนี่ย
พี่เขาก็ไปเรื่อยๆผม
นะ
ไปเรื่อยๆครับ
ครับครับครับ
ผมว่าใส่นักดนตรีผมไม่ได้จุดธูปไหว้เจ้าที่แน่เลย
เราสัมภาษณ์เขาก่อนเลยไหม
ฮะ
สมมติว่าเล่นเสร็จแล้วเลยไหม
สัมภาษณ์ดีกว่า
อ้าวนี่ชื่อเป้เสลออีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อันนี้อันนั้นเป้อารักษ์อันนี้เป้อีรัก
เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ
อยู่อีหลังเลย
ตอนแรกได้ยินว่าเป็น
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ขึ้นมาขึ้นมา
ตอนแรกได้ยินว่าเป็นเตอร์
ได้ครับขึ้นมา
ครับ
รับเกียรติเป็นชนชั้นสูงหน่อยพี่
โอเคโอเค
ไม่ต้องขนาดนั้น
เข้าอ่อน
ประมาณนี้ประมาณนี้
อยู่ใกล้เขาหน่อยเข้าอ่อน
โอ้ยพี่
โอ้โหมือไม้อ่อนหมดเลยพกสกรีตกหมดเลย
อิจฉาฉันจะซื้อพวก เวลาฉันคิดอะไรไม่ออกฉันก็เล่นมุกเลย
เล่นได้เหมือนด้วยนะเนี่ย
ดูดิขนาดไมค์เรายังเบากว่าเขาเลย
วันนี้ตั้งมาทำอะไรครับ
มาเฉยๆฮะ
โอ้เหรอ
มีหน้าไม่ได้ร้องสักที มาเฉยนี่เอง
มาเล่นดนตรีมาเล่นดนตรี
มาเล่นดนตรีด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับสบายดีไหมครับ
ปกติผมจะร้องสบายดีสบายดีปกติจะร้องเป็นคนเดียวไงตอนนี้เหมือนแบบงาน
สบายดี
happening ทีก็เลยจ้างพี่ๆวงดนตรีมาเล่นด้วย
อ๋อ
นี่คือจ้างคนอื่นเข้ามาเลย
จ้างมาเลยนะฮะ
คือต้นเป็นคนออกค่าแรงทั้งหมดเอง
มีบริษัทออกให้
ไอเราก็นึกว่าใจปั้มออกเอง
ต้องถามอะไร
ออกเองก็ไม่ไหวนะ
มีสาระหน่อยสิครับ
ครับผม
พี่ถามมีสาระทางนั้นอ่ะ
เมื่อเช้ากินข้าวอะไรครับ
เมื่อเช้าไม่ได้กินฮะ
สาระมากเมื่อเช้าไม่ได้กิน
ครับผม
เนี่ยเห็นไหมเป็นสาระนะฮะเมื่อเช้าไม่กินข้าวทำให้เราไม่มีแรงร้องเพลงนะฮะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นสิวอยู่
นี่เป็นสิว
เกี่ยวอะไรใช่ไหมฮะ
ทำไมคุณเป็นสิวคุณไม่ได้ลงหนังสือพิมพ์
ช่วงนี้เป็น สิวก็เลยไม่กินข้าวเช้าไม่กินตอนบ่ายไม่กินตอนเย็น
ทำไมอ่ะ
ช่วงสายๆมันจะหิวเดี๋ยวสิวก็จะหายเอง เป็นที่รักษาผม
คุณยูครับคุณยูฮะ
ฮะ
คุณยูฮะคุณยู
มันต้อง หาดมหน้าหรือหามุกเขา เราของจริงนะ
คุณปล่อยไป100 กว่ามุกนะฮะวันนี้
ผมปล่อย
ไม่ฮา นี่อะไรนะ
ไหน
โอ้
เก็บไปเล่นได้ปีหน้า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 เก็บไปเล่น
รอมานี่รอมานี่ไม่เช้าผมไม่ได้กินข้าวแล้ว กลางวันก็ไม่ได้กิน
ช่วยส่งให้เขาหน่อยช่วยส่งให้เขานิดนึงเขาสาปูมาแล้วเขาสาปูแล้วช่วยพี่เขาหน่อย
อันนี้คืออะไร
ขอตึกโป๊ด้วยตึกโป๊ด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าออกมาได้แล้ว
อ๋อ
ไม่อยากฟังมุกผมเหรอ
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
โอเคทำไมไม่กินข้าว
อะไรนะไฟเดี๋ยวอยู่